ครับ สวัสดีครับ ผม pachill Channel นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาจาก ทำงานนะครับ ช่วงนี้ก็ ส่วนมากจะกลับมาจากทำงานดึกทุกวันเลยนะฮะ เมื่อวันนี้ไปทำงานนะครับ ก็เลยแวะ เห็นหอยนะฮะหอยแบบนี้เขาเรียกว่าหอยกันนะฮะ ผมก็เลยซื้อมา 4 กิโลนะครับ ก็กิโลละ 25 บาทนะครับ 4 กิโล ก็ ร้านอยู่ที่หลังวิทยาลัยประมงนะครับ เป็นร้านค้าเล็กๆ แต่ว่ามีกุ้งหอยปลาหมึกอะไรเต็มไปหมดนะฮะ ผมก็เลยเลือกซื้อหอยกันมานะครับ ก็ แนะนำเรื่องหอยกันหน่อยนะฮะ หอยกันนี่เป็นหอยที่ว่าชอบอยู่ในโคลนในตมนะฮะ มีอายุยืนยาวมาก สมมติว่าถ้าเราซื้อมาสดๆลักษณะแบบเนี้ย ถ้าเรายังไม่กิน หรือว่าไม่เอาไปทำอาหารอะไรแบบเนี้ย เราก็สามารถที่จะเอาน้ำจืดนะฮะ น้ำจืดเนี่ย พรมหอยไว้นะครับ ให้หอย เปียกไว้นะครับ ก็สามารถที่จะ อยู่ได้ประมาณ 10-15 วันนะ นี่ผมถามมาจาก แม่ค้าที่ผมซื้อมาเมื่อกี้นะฮะ ก็วันนี้ก็คือจะย่างนะฮะ เดี๋ยวเอามาย่าง จริงๆแล้วอยากย่างเตาถ่านนะครับ แต่ว่าก็ด้วยที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าคือไม่มีเวลา นะฮะ ส่วนน้ำจิ้มก็เหมือนกันนะฮะ ก็ไม่ได้ทำเองเหมือนกันนะครับ ก็เลยซื้อมาจาก ร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็เป็นน้ำจิ้มแจ่ว ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ นี่ฮะ หอยตัวโตนะครับ วันนี้ได้หอยที่ว่ามีตัวโตมาก จริงๆแล้วถ้า ย่างเนี่ย หอยควรจะไม่โตเท่าไหร่ เพราะว่า มันจะสุกยากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เลือกหอยตัวโตมาทั้งหมด เพราะอยากจะมาถ่าย คลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้เห็นว่า หอยกันแถวอ่าวไทยก็ยังมี ความอุดมสมบูรณ์อยู่เยอะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมรอสักแป๊บหนึ่ง ครับ เริ่มแล้วครับเพื่อนๆ ใช้เวลาสัก พักหนึ่งนะฮะ ก็ หอยเริ่มจะสุกแล้วนะฮะ พอสุกแล้วมันก็จะอ้าขึ้นมาแบบนี้ฮะ นี่ ผมซื้อมาหลายกิโลคืนนี้ ไม่รู้ว่า จะ ย่างหมดหรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าย่างไม่หมดก็เหมือนที่ผมว่านะฮะเอา น้ำจืดเนี่ยฮะเอาไปพรมไว้ ก็สามารถที่จะอยู่ได้ น่ากินมากฮะ นี่ฮะ ดูครับสดมากครับ ส่วนมากผมไม่ได้กินให้ดูนะฮะในการทำคลิปวิดีโอของผมเนี่ย ไม่ค่อยจะ ชิมให้ดู <laughs> เนื่องจากว่า ไม่ทราบว่าเขินหรือยังไงก็ไม่ทราบ แต่ให้รู้กระบวนการก็แล้วกันนะฮะว่ามันเป็นแบบนี้ เพราะว่าใน รูปแบบการทำวิดีโอของผมผมอยาก จะให้ดูบรรยากาศมากกว่า ดูการชิมการกินอะไรลักษณะแบบนี้อยากให้ดูบรรยากาศถ้า ถ่ายวิวทิวทัศน์ก็อยากให้พวกเราได้ ดูวิวทิวทัศน์จริงๆนะครับถ้าถ่ายอาหารก็อยากให้พวกเราดู ในเรื่องของอาหารจริงๆนะฮะ เนี่ยนะฮะเวลา มันจะสุกมันจะค่อยๆ อ้าขึ้นนะฮะ โอ้โหน่ากินมากครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆดูครับนี่ สุกหลายตัวนะฮะตอนที่ฝาหอยมันอ้าเนี่ยผมถ่ายไม่ทันเมื่อกี้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะได้ย่างต่อนะครับ นะครับเพื่อนๆได้หอยที่สุกแล้วนะฮะ อีกบางส่วนก็กำลังย่างอยู่นะฮะ ส่วนน้ำจิ้มนี่ผม <laughs> ไม่มั่นใจในน้ำจิ้มเท่าไหร่ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับ เสียดายนะ เสียดายว่าไม่มีเวลา ถ้ามีเวลานี่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยตัวเองนี่ มั่นใจได้เลยว่าอร่อยแน่นะฮะ เพราะว่าตัวหอยนี่ผมว่า เพราะหอยมันสดน่าจะอร่อยอยู่แล้ว นะครับ ครับเดี๋ยว ตัดสินใจนะฮะ ตัดสินใจว่าจะชิม หอยกันย่างนะครับ ให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะฮะ เนื่องจากว่า เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูต่อในคลิปที่2นะครับ ผมไม่อยากจะ ตัดต่อคลิปก็เลยว่า คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็คือคลิปในเรื่องของการ ย่างหอยกันนะฮะ เดี๋ยวพอคลิปที่2ก็ จะชิมนะฮะ จะชิมให้ดูกันเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย โอเคนะครับ